จะหัวใจผม
าม
เป็นคนไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครอยากมอง
เออเอา
โอ้ข่าวเราจะใช่ครับอุ้ยขอบคุณครับครับหาคนดามใจครับ
กูมาเป็นผู้ชายเขามาให้
โอ้ขอบคุณของขวัญครับขอบคุณแมวครับ พรุ่งนี้เสียค่าเข้าไหมลูกไม่เสียเลยครับ
เธอ
นี่ครับอ๋อนี่ครับ
เอา ได้
อู้ขอบคุณดอกกุหลาบครับ อกหักจริงไหมโอ้ ไม่จริงก็บ้าแล้วจริงนี่ โอ้ดอกกุหลาบเยอะยังอะ
นี่ทำอะไร
ขอบคุณใจส้มกับคุณดอกกุหลาบครับขอบคุณแมวครับ
นี่ทำอะไร
คือคนดูมาเร็วจัด
เขาเรียกพี่ต่อ
คิดถึงผมละสิพี่เบอร์อะไรครับ ผมเบอร์เก้าครับ ขอบคุณใจส้มครับผมครับ
นั่นแหละว่าข้างในมันหาย
สวัสดีข่าวดีครับ อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่จริงปะเนี่ย อะไรเนี่ย มี มีข่าวเสียสามร้อยห้าสิบค่าเสื้อเปล่าพี่ ก็ขอบคุณแมวครับ คุณใจส้มครับ
ทำไมเพิ่งสั่งอ่ะ
ใคร
พี่อ่ะ
พวกพี่อะนะ
เรื่องกลัว
เพิ่งสั่ง
กลัว
เขาบอกอีกสักพัก ผมต้องรอบ้าโอตามมาเลยผมไปรอเลย
มี ค่าเสื้อสามร้อยสิบเข้าใจรู้
เร็วๆดูดิ
เดี๋ยวพี่เข้ามาเอากับพี่
ฮะ
พี่ไลฟ์สดอยู่
พี่บิมพี่บิมพี่บิม
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณของขวัญครับ
ไม่เอาแค่ที่เหลือไหม
เอาผ้าอะไร
ใครกล้าทำเนาะ
ซักอยู่อ่ะ
ผมเองไงพี่
ตะกร้า
ผมว่า
ตะกร้าอยู่ไหน
นั่นแหละ
ตะกร้าสีอะไร
ตู้สีดำอ่ะ
อยู่กับตู้เดี๋ยวเอาให้ขากลับเดี๋ยวไปเอาข้าวหรอ
พี่ก็เอาสเตอรี่ลงด้วยได้ไหมได้ครับอุ้ยขอบคุณของขวัญครับ
มันยังไม่เสร็จ
ครับคืออะไรมันเกิดอะไรเนี่ย
มาโอ้ขอพี่พี่มาด้วยขอพี่พี่มาด้วย อีทิปก็ได้สิบบาทอะทิปสิบบาทเป็นห้าสิบก็ได้แล้วพี่เอาพี่พีโอนให้เป็นยี่สิบ
ต้องขอบคุณหมูเด้งครับ
อ่ะอ่ะเป็นตังแทงบอลเลยเชีย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เป็นใครครับอกหักหรือเปล่าใช่ครับ เออเออลงไปจีนได้ไหมได้ครับ
เหี่ยวเข้าใจไหมเนี่ย
น้องพีน่ารักทุกวันได้เก็บโทรศัพท์ ได้แล้วเราสุดท้ายต่อได้ครับกับวัน ถ้ากับวันที่ ยี่สิบแปดครับ มาแชร์ภูไหม ไม่รู้เหมือนกันก็ขอบคุณหัวใจครับ
เธอเขาปิดไฟได้ไหม
เพิ่งสี่ทุ่ม
พรีรองเท้าลูก รองเท้าผ้าใบใช่ไหมพี่
โอเคไหม
รองเท้าอะไรอุ้ยขอบคุณอะไรเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ รองเท้าอะไรอะ
เช็คไฟ
รองเท้าที่พี่ซื้อให้ผมกับกล้องใช่ไหมพี่ ใช่วะ เสียเข้าไหมไม่น่าเสีย เฮ้ยคุยกับแฟนไปเฮ้ยมาไหมอ่ะ ไล่อยู่เมื่อกี้ พี่ทักผมมาใน TikTok ก็ได้ครับ
เดี๋ยวคนดูเขา เดี๋ยวคนดูเขาเก็บเก็บไว้ให้คุณ เออเอ้ยพูดไม่ออก
กินจะกินอาหารอยู่นี่โอบะจานมาไหนครับ
พอแล้วเพื่อน
พูดขอบคุณของขวัญครับ แล้วพี่จากสุราษฎร์ธานีครับเฮ้ยทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้เข้าเช้า
นอนดิ
ลุกดูนั้น
ไม่
เองไม่ได้ไปโรงเรียน
นอนคุยกับแฟนนะครับคุณอะ มีแฟนก็ต้องคุยกับแฟน
ไม่จะบอกครับ
เดี๋ยวเข้ามาเช็คให้หน่อยไม่เสียครับ
พี่บิ๊กนี่ไอ้เพชรมา
นี่ไม่นี่
เด็กเด็ก เกี่ยวไอ้เพชรผมไป เอาไปเอ็มได้ไม่รู้พอผมอีไป
มึงออกน้อยมึงออกน้อยมึงออกน้อยไอแพดมึงไม่ได้อยู่ในนี้
ไม่มี แหลงใต้มันแหลงไม่เป็นครับ
แหล่งตายไม่ชัดเอาพี่เพิ่งหัดเมื่อวานนี้
แบบหายแพทไม่เจอเนี่ย
สุรเดช ไอ้ยักษ์แปลงฟันไหม
แหล่งแปลงทุกวัน ทุกวันพระ
ยักษ์ชัดไปยัง แปลงทุกวันพระด้วย
ออกหน่อยออกหน่อยจะชาร์จแบตที่ไม่อยู่ข้างนอก
โอ้ใจครับ
ใครเนี่ย
พยักแผลพี่
ใครเนี่ยนะ
ตัววันนี้ผมยังไม่ได้โลมาอีกเลยนะครับคืนนี้ผมจะได้โลมาไหมทุกคนมาดูกันครับ ได้โลมากับรถไฟไหม
เว้ย
ยักษ์ปากโคตรเหม็นอะที่บอกตรงเลย ทั้งเสื้อทั้งปากอะโคตรเหม็นอะ ที่บอกตรงนะ
เฮ้ยจะสับใครเนี่ย
เมื่อวานมาสารคามใช่ครับโอ้ขอบคุณใจส้มครับ
ผมไม่ติดเลยดิ ลาวปิดเครื่องเยี่ยบอบ้องเลย
ผู้ขอบคุณหัวใจครับ
กางเกงในเนี่ย ตากไปเนี่ยไซส์เดียวกันอีก
นี่เดี๋ยวสี่คนหรือสิบเอ็ดคนครับ
แต่ตัวนี้โตได้หนึ่งทีอยากได้โตใช่ป่ะ
ก็พี่แบบให้เขาฟอไปให้ใช่ปะล่ะ
เยี่ยดีใจเว้ย
ไอ้เหี้ยแฟนพี่ให้เปิดสาธารณะ
ฮะ
แฟนพี่เปิดสาธารณะ
ผมไม่เปิดละวุ่นวายว่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ยเปิดแล้วไม่ชอบ เฮ้ยโทรศัพท์ใคร
เปลี่ยน อะไรดีใจเหรอ
เครื่องเดียว
ไปซ้อมบอลไม่ได้แบบนี้
ไหนดู
บานไข่
กินปากหรือดักเป็ดไอ้ยักษ์เขาบอก ไอ้ยักษ์เขาบอกกินปากหรือดักเป็ดเออ
ผมแปรงฟันทุกวันนะครับ
เบียบ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีแฟนนะเบเบอะไรเนี่ย
โอ้โหน้ำหนักได้เลยอะ
ยักษ์วันนั้นเขาลง story ไม่ใช่ เขาภาษาอังกฤษ
ดีเบา พูดทำไม
อ๋อยังไม่รู้ นึกว่ารู้เลย โคตรรู้ทั้งประเทศแล้วปะเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาไลฟ์สดครับ
นี่
พรุ่งนี้ผมไลฟ์ตอนเที่ยงตรงถ้าใครไม่ดูผมเปิดไลฟ์สามนาทีคนดูต้องพันหนึ่ง
ไม่ พี่คิดเอา
ถ้าคนดูพันหนึ่งผมเปิดไลฟ์สามนาทีคนดูถ้าไม่ถึงพันผมปิดโอเคไหมครับ
ไม่ไม่ ไม่ทุกคน
ปัญญาอ่อนชิบหายยัก
ทุกคนดูมันนี้มันไปโรงเรียนไม่ชวนผมไปอ่ะคิดเอา
อะไร
ดูมันไม่ชวนผมไปโรงเรียนอ่ะ
อะไร
มันไม่ชวนผมไปคิดเอา สวัสดีครับคนดู
โอ้ยมีคนเอาของมาให้อะไร
ผมเนี่ยโสดนะ ขอบคุณ
เอาดิ
แมวครับ
เก่าไม่เก่าก็ได้หมดอะ
ขอบคุณครับโอเค
เทียบ
ดีๆควาย
ใครวะ
ลาวที่กูไม่ไปมึง
มันมาพัก
พระเจ้าหนึ่งควาย กูต่อยแม่งเลย
อย่าพูดดีๆ
ที่แม่งหลอกอ่ะ
แล้วไอ้
พูดดีๆ
อะไรวะ พยักเล่นปะ
กล้องดีมากใช่ครับ เออ เอออุ้ยขอบคุณรถไฟครับขอบคุณครับรถไฟป๊อปรถไฟป๊
เจอตรงนี้ได้อ่ะ
ลองกัน
อปไปเที่ยวไหนเปล่า
ไปเที่ยวไหนปะ
เออไอ้เหี้ยคุยเขาบอก
รถไฟมาแล้วขอบคุณรถไฟครับจากพี่อะไรเดี๋ยวผมไปดู
เปาเป็นอิสลามเหรอไอ้เวน ตอบทำไมเอ้าแม่ตอบไป่แล้ว
จากพี เฮ้ยรถไฟไปไหนนะ
อย่ารุ่นใหญ่บุนาโดนเขากระทืบเอา
จาก D O L N A พี่อะไรไม่รู้ครับขอบคุณครับ
ฮะ
ยักษ์เถื่อนมากใช่ครับ ตอนนี้รถไฟมาลำนึงแล้วครับ
ต้องตีน
จริงน่ารักถูกกว่าจริงหรือเปล่า เฮ้ยอะไรนะ ขอบคุณครับ
เป็นอะไรโอ้ยเฮียเด็กน้อยเล่นเกม
ยักษ์ทำดีๆเขาเป็นนะ
ดูครับผมขายต่อ
โอ้ยักษ์โคตรเหม็นอะ
เออ แค่นี้แหละ
หอมมากเลยครับ
มันซัดสองกล่องอะพี่
คุยกับฮาน่าแล้ว
พี่เดา
คุยกับฮาน่าแล้ว
พี่พีชน่ารักมากขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญทุกคนเลยครับ
กวนส้นตีน โดนกูกระทืบสักวันเนี่ยมึงอะ
พี่พีชน่ารักทุกคน
ใครวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยหนู
พี่สอนน้องได้ดีมากครับ มันดื้ออย่างนี้แหละทุกคน
เออนะมีเด็กโคไทยมาอยู่นี่ด้วย
ผมนอนกับผมนอนกับ
เออ
ซ
บ้านอยู่สีสัตว์
ีเตนาว
ใคร
ฝรั่งอาจจะนอนตรงกลางผมกับไอ้นาวจะนอนข้างๆ
ไอ้นี่ไอ้ชิน
ที่อยู่โขทัยไง
ได้ซีก็เตียงท้ายเลยครับ
บ้านอยู่สีสัตว์
ใกล้บ้านพี่ปะ
คนลำเพอเลยไกล
ที่น่ารักมากอ่ะ
เออ
หล่อจังบ้า ขอบคุณขอขวัญครับ
มันไลฟ์อยู่
มันไม่ได้เก็บโทรศัพท์แล้วเนาะเก็บครับเดี๋ยวเก็บครับ
เขาดังคนเนี้ย
เตะได้ไหมยังครับเตะไม่ได้ครับให้คุยเข้ามา
เออน่าปล่อยมันไปเถอะ
เป็นคนมีความรัก
มึงไปถามเพื่อนมึงอะ
โอ้รถไฟมาลำเดียวนะ โลมาไม่มา เฮ้ยปลาวาฬเนี่ยไม่ไม่ใช่โลมาพี่ง่วงยังยังครับ พี่อ้ามมาส่งของขวัญให้ผมเมื่อตอนบ่ายแล้วก็หายไปเลย พี่อ้อมอ่ะพี่อ้อมเนี่ย
ไลฟ์สดทั้งวัน
ใช่โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับบอยครับขอบคุณของขวัญครับ
มึงอะ
ไอ้เหี้ยพื้อไลฟ์ไลฟ์แล้วไม่ดังเหมือนเหมือนทองไง
สรุปวันนั้นใครตกเตียงรุ่นน้องครับเด็กห้าสองครับ
ไลฟ์แล้วไม่ดังเหมือนหมอนทองไงฮะ
พี่อ้อมค่ะครับพี่อ้อมพี่อ้อมมาส่งของขวัญให้ผมแล้วก็ตอนนี้ยังยังไม่เข้ามายังไม่เข้ามา
ลองอะไรก็ได้
ไปเติมตังค์หรือเปล่า
เออแค่นี้แหละ ไม่รู้จะได้กลับเปล่า
ยิงแรงกับเรา เฮ้ยเรียกพี่ซี่เหรอ
เหี้ยมันรู้
ยิงแรงกับเรามา
แล้วคน
ว่าพี่หมาน้องไม่ใช่โรนี่แต่ไม่ใช่เป็นรูปหน้าเต้นเป็นรูปหน้าแฟนเต้นเลยพี่ซี่
มีแล้ว
พี่ยิ้มหน่อยนี่
เออนะนะอยู่นี่อยู่ที่นี่ ไม่ใช่คบกับพี่อิงอยู่แล้วไปเอา
พรุ่งนี้พี่ไปไม่ไปครับ
ไข่วะ ไปเชียร์บอลด้วยจะไปล่อเขา
ภาษาใต้น่ารักบ้าไม่น่ารัก บางขาวมาก
ฮะ หัวเขาดีซะด้วย
ฟันพี่ขาวบ้าฟันเหลือง เตะเตะ อาจารย์สกุลดุไหมก็น่ารักครับเขาเป็นคนน่ารักอยู่ครับ ก็จะดุแค่ตอนแข่งครับใช้ยาสีฟันนะครับใช้ยาสีฟันมั่วเลย
เออ โอ้ยไอ้เหี้ยคนเขากินข้าวอยู่
อะไร
พี่หายเจ็บอย่างก็นิดนึงครับไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากกินแล้วเงียบมากทุกคน
กินข้าวอยู่
สายหมกครับตัวนี้
เออ
ยักษ์ ยักษ์ เย็ดหมกหมก <laughs> หมกเลยอ่ะกินเงียบจัดอะ อยากจะรักจริงสักคน ค้นหาคนเป็นคู่ชีวิต
ศาสตราจารย์อีพอใจมากเขาไม่ถามอะไร
อยากกินตลอดน้ำพริกน่ารัก
แต่ทุกอย่างเป็นสิ่งที่กังอกจัดฉากขึ้น จียองก็เข้าใจต้นสายปลายเหตุทั้งหมด เขาเลือกที่จะร่วมมือกับกังอก กังอกได้รับข้อความนัดพบก็ดีใจ
โอ้วันนี้ได้รถไฟลำ
จียองตอบตกลง
วันนี้ได้รถไฟลำเดียวนะคะทุกคน
เพราะทูฮอนก็ได้เริ่มลงมือแล้ว ในฐานะคนที่มีชื่อเสียงในวงการตำรวจเกาหลี ทูฮอนจัดการกับกลุ่มอันธพาลธรรมดา
พี่เลี้ยงเดี๋ยวไม่เลี้ยงเดี๋ยวเตอยู่ม สี่ครับผมอยู่ม ห้า
ใช้มือเปล่าทำลายประตูกรงเหล็ก เขาเตือนหัวหน้าแก๊งซุนอินว่าอย่าทำอะไรตามใจชอบ และรบกวนการสืบสวนของเขา
บางนุชกลับบ้านยังกลับไปแล้วครับบางนุชกลับไปแล้วครับ
จริงเกี่ยวกับการตายของ
ก็กล้องกินแซ่บใช่ครับกินแซ่บมาก
เขาออกมาทูฮอนก็ชนเข้ากับจียอง
นี่เป็นหลับขยับเป็นแดกครับพี่ยักษ์ผม
ตัวไปพบผู้แอบอ้างตนเป็นเขา แต่ดู
เธอไม่รักก็มีทางหรือว่าฉันไม่ใช่
ทูฮอนอยู่บนชั้นจียองตัดสินใจโจมตีเองเขาต้อง
เรื่อง พี่กลับ
ดูว่าทูฮอน
กลับปากใต้ไป
ไหนแล้ว
ก็กลับ
แรกที่ทั้งสองคนได้พบกันโดยตรง
กลับวัน
ก็เตือนจียองเขาบอกว่าวิจิลัน
ห้ากับยี่แปดถ้าไม่ติดอะไรนะ
อย่าทำต่อไปอีกเลย
ก็คือเหรอ
เขายิ้มและแซงทำ
ตอนที่แปดประมาณ
เขาไม่เข้าใจ
ใครพี่ อยากใครพี่ดิ
จียองต้องเขียนวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับวิจิลันเต้
เนี่ยฝรั่ง
จะเขียนอย่างไร
ฝรั่ง
คิดแล้วตอบ
ฝรั่งฝรั่งคนดูกูคิดถึงมึงเนี่ย
พฤติกรรมต่อต้าน
เออมามาโชว์ตัวนิดนึง
เมื่อจียองพูดเช่นนี้คือซ่อนว่าตัวเอง
เขาถามหาแต่พี่เตเนี่ย
หรือไม่จียองตอบว่าไม่ใช่เพราะวิจิ
ฝรั่ง
คิดว่าสิ่งที่ตนทำคืออาชญากรรม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
จียองแนบเนียนมากเขาหลุดพ้นจาก
ผมอยากให้ทุกคนเมษาฝันทุกคนครับ
เขาก็แสดงจุดยืนของตนอย่างชัดเจนทูฮอนก็ได้คิดหาวิธีรับมือตั้งแต่ตอนที่พบศาสตราจารย์อีแล้ว ทูฮอนคิดว่าพวกเขาต้องคัดเลือกรายชื่อวิจิลันเต้ จากนั้นเขาก็จะยัดข้อหาให้กับคนที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่
โอ้โหครับ ซีไปไหนไม่รู้ครับสี่ทุ่มแล้วอีกสักแป๊บครับผมก็ลงแล้วนะ
เป็นเพียงผู้แพ้คนหนึ่งเท่านั้น เขาคิดว่านั่นเป็นวิธี
ขอบคุณของขวัญ
ที่จะทำให้วิจิลันเต้หยุดก่ออาชญากรรม เขาเน้นย้ำว่านั่นคือวิธีที่
พี่มาทักข้ามไหมไปครับ
ผู้สูงอายุย่อมมีประสบ
พี่ไปน่านไหมไปครับ
จริงแต่จียองไม่ใช่นักศึกษาม
นุษย์ไม่นอนหอครับ
ผู้หอนคำนวณเร็วไปหน่อย หลังจากที่ทั้งสองคนกล่าวลา จียองถามผู้หญิงคนนั้นถึงเรื่องที่เธอมาปรากฏตัวที่สถาบัน เธอตอบว่ามีคนจ่ายเงินให้เธอมาแสดง
เตทำอะไรเตทำอะไรอยู่โอ้โหถามพี่เตนะ
คือชายสวมหน้ากากที่เขาพบ
มนุษย์ ไม่ได้นอนนี่ครับ
เท่านั้นที่รู้ตัวตนที่แท้
แตงอยู่ไหมไม่รู้ครับพี่แตงน่าจะนอนที่เตียงครับ
ใกล้ๆเขาเห็นจียองกับทูฮอนเพิ่งคุยกันเสร็จทั้งสองคนจึงถูกแยกจากกันก่อน
พี่นาวไปไหนพี่นาวก็นอนอยู่นี่
จี
ได้บ่อยนะได้ครับ
เดียวกัน
พรุ่งนี้เจ็ดหรือสิบเอ็ดสิบเอ็ดคนครับ
ใช่แล้วทำไมกันอกถึงรู้ว่าเขาคือวิจิลันเต้
เอาข้าวยังยังครับรอไอ้นี่อยู่
เลิกการนัดพบใน
ไอ้ยักษ์ดูซีไอ้ยักษ์เสียงเบาๆหน่อย
แอบเจาะเข้าระบบโทรศัพท์ของเขาด้วย
ไอ้ยักษ์เป็นอะไรไม่รู้ครับทุกคน
ให้กังอกใช้วิธี
ทุกรอบเลย
เจาะเข้าระ
มันชอบเปิดเสียงโคตรดังอะทั้งทั้งที่มันนอนอยู่คนเดียว
ส่งให้เขา เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะ
น้องพี่หายใจยังยังครับ
ของทั้งสองคนอีกครั้ง
ปากก็นอนที่เตียงครับ
ยอได้พบทิศทางการ
สำเนียงดูเส้นมา
ตอนที่เธอพบกังอกเขา ถึงบริษัทหนึ่ง
ยักษ์หูตึงใช่ครับ
แหล่งทรัพยากร
บางนุชนอนหอยลูกบางนุชนอนบ้านครับบ้านอยู่ใกล้ๆครับ
แต่ความจริงแล้ว
หูเขาไม่ดีใช่ครับยักษ์เขาบอกยักษ์หูตึง
เช่นการพนันออนไลน์และเจ้าของบริษัทนี้ก็ฆ่าคนโดยไม่ลังเลเลยเพียงแค่ของเขาก็มีแต่เสียแขนเสียขา
ก็ฉันมัน
ไปคนส่วนใหญ่เหล่านั้นจะถูกโยนเข้าไปในฟาร์มหมูที่เขาเปิดไว้หลังจากนั้นพวกเขาจะถูกถอดเสื้อผ้าแล้วให้หมูกัดจน
เฮ้ยอะไรเนี่ย คืนนี้รถไฟไม่มี
นักแสดงคนหนึ่งถูกจำคุกเพราะเล่นการพนันผิดกฎหมายคนที่อยู่เบื้องหลังคือเจ้าของเซกอนมิรยองไปทวงเดสโนเธอหวังว่าจะได้คุยกับนักแสดงหนุ่มคนนั้นแต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถติดต่อได้เมื่อพวกเขาไปถึงที่พักของเขาก็พบว่าเขาได้จากโลกนี้ด้วยตัวเองแล้วเห็นได้ชัดว่าข่าวที่พวกเขากำลัง
วันนี้รถไฟไม่มีนะครับปลาโลมาก็ไม่มีนะครับ ขอบคุณหัวใจครับขอบคุณหมูเด้งครับ ติดตามกันนะพี่ครับ ทุกคนเดี๋ยวผมถามเลยหน่อยหัวใจส้มนี้มันเอาทำอะไรได้ครับ เนี่ยที่มันขึ้นอยู่ตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ย ผมสอบถามเลยครับ ไม่เสียครับไม่เสียไม่เสียค่าเข้า อุ้ย รถไฟมาอีกแล้วผมครับอยากรถไฟมาร้อง
น้องล่ะ
รถไฟรถไฟมาเมื่อกี้
เขาไม่ส่งให้ผมมันไม่มีใครส่งให้ผมอยู่แล้ว
ตัดพอยอุ้ยอะไร เนี่ย
F ซี ไม่มีใครส่งให้ผมแล้ว
ขอบคุณรถไฟนะครับจากพี่เดี๋ยวผมดูพี่อะไร รถไฟจาก พี่ B R A underscore W A N W I underscore S E E Z E ขอบคุณครับ
อะไร
ยักษ์งอนทุกวันใช่มาสุราษฎร์นะครับ ไปครับ พี่กินข้าวยังครับ เขากำลังถามทำไมข่าวไม่ออกว่าเสียงอะไรใจ ไม่รู้เบาๆหน่อยครับแล้วกินตลอดเลย เฮ้ย ผมเห็นคอมเมนต์แล้ว ใจส้มเกิดการมองเกิดค่าการมองเห็นอ๋อ ขอบคุณนะ ทุกคนโทรศัพท์ผมเริ่มพังแล้ว ที่จากฟังครับ ที่จากลำปางยาวครับ นี่โทรศัพท์เราใกล้เจ็บแล้ว เมืองหลวงนี่โดนคนใจท่วง ทุกคนดูสามพันสองแล้วโอ้โห สามพันสองไม่มีปลาโลมานะเนี่ย จ้ากบอยพี่หนะครับอยากครับ อยากครับ
นั่นทำ
อยากครับเบาเสียงให้พี่หน่อยครับ อยากครับเบาเสียงพี่หน่อยได้ไหมครับ
จัง
ยักษ์
ทำไมกันคนนั้นกันไม่ได้หัวใจกัน
นะครับพี่ขอพี่ไหว้นะ ยักษ์เอ้า
อยากเธอเธอใจ อย่างฉันอยาก
ยังไม่ต้องมาคุยกับกูเลย
ใจใจ
ไปเลยไปไปไป
ก็สู้อยากให้เธอได้ดูแลเป็นคนที่งอแงแต่ฉันไม่ใจแต่จะไม่ก็จะไม่สู้แต่แค่นี้ใจสอนแค่นี้ขอชูนะมาเธอมาที่ต้องใช้อย่าง นี่ มั่ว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 อย่ามึงอ้วนอย่ามึงรั่ว
ยักษ์เบาเสียงหน่อย ยักษ์ ยักษ์เบาเสียงหน่อย ยักษ์เบาเสียง ยักษ์ เร็ว
เออกำลังเมา
เปิดให้ใครฟังทำอะ
ฟังอย่างนี้นี่
<laughs> นี่แน่ ฟังเองนี่แน่
แฟนครับผม
เนี่ย เอาคนนี้นะ
อืม
ครับ ยักษ์ดื้อใช่ครับ พี่พูดก่อนอยู่ เปิดผับแล้วใช่
ดูดิ แม่งมาดูด้วยดิ
ครับพี่ยักษ์พี่หล่อเกินไง
เนี่ย ดู
คำพูดแรงๆดู น้องพี่ชั้นอะไรอยู่มห้าครับ ขอบคุณของขวัญ ผมงอนยักษ์แล้ว ผมจะไปคุยกับมัน ทำไมมันคล้ายกับเธอทำร้ายของฉัน
ดีไหมดีไหมเครียดเครียด ไม่ใช่บัวทั้งเปลือกที่คุยกันไว้เหรอ
เตนาไปไหนเตนาอยู่ที่เตียงครับขอบคุณของขวัญครับ ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญทุกคนเลยนะครับ นี่ท่านโลมาปลาโลมาประมาณสิบตัว รถไฟอีกสิบลำผมก็ตังครบแล้วผมจะซื้อโทรศัพท์แล้ว
เขามาทำผมก่อนสถานการณ์พาไปมีคนมาด่าคุยจ่าจ่าทำไง จ่าจะขอบคุณเหรอ
ยักษ์เบาๆนิ้ว
นี่เก่งนี่กูไม่เป็นก็ไม่เป็น จะร้อนดูมันโดนมันเย็น
ไอ้ยักษ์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  ยักษ์ดื้อไหมดื้อใหญ่แต่ตัวสมองไม่มีครับ
แม่น้องก็ไม่ว่าพี่บ้าจริงใจ
เฮ้ย ปังมาก
ก็เยอะใจใจ เลือกฉันฉันได้เลยมองเศร้าให้ไม่เคย
พี่จะดื้อไหมผมไม่ดื้อครับ
นายช่วยบอกที
อาจจะยังนะ อาจจะยังนะอาจจะยัง
ไม่ช่วยบอกทีมันไม่ค่อยดีไม่รู้จะใจแต่จะมาฉันนั้นเบื่อใจใจในใจได้เออ
เชื่อมชัดปะวะ
ฉันจะดูแล้วเราจะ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 ดูตอนที่เขาไม่อาจมี
พี่สำหรับผมใช้ iPhone สิบเอ็ด ธรรมดาครับตั้งแต่แรกเลยครับ
อืม หาผู้ใหญ่ใจดีอะสิ
หาผู้ใหญ่ใจดีครับผู้ใหญ่ใจดีครับ อุ้ยรถไฟมาอีกแล้วขอบคุณครับ
ไม่ช่วยบอกทีมันจะไม่ค่อยดีมันจะจะเบื่อว่าจะจะมาฉันนั้นเบื่อใจจะจะมาฉันจะ
พี่เต้น พี่เด่น ขอบคุณพี่เด่นครับขอบคุณครับ ขอบคุณรถไฟครับ
ดูย้อนฉันเบื่อดู
ขอบคุณรถไฟครับขอบคุณรถไฟจาก
ฉันจะ
พี่ พี่เด่น พี่เด่นพี่เด่นพี่เด่นแหละ ขอบคุณครับ รถไฟมาสามแล้วทุกคนรถไฟสามแล้ว อาจารย์สกลขนลงข้าวกล้องไหม ไม่มีครับ ยักษ์โดดโด เออพี่พี่เด่นเรียก อะไรนะ เรียกแม่อะไรนะ พี่พิมพ์มาใหม่ได้ไหม เดี๋ยวสักกี่โมงเดี๋ยวก็เก็บแล้วครับ ทุกคนอยากให้ผมไปไหมล่ะ เอ่อน้องพี่อยากได้ โทรศัพท์รุ่นอะไรครับผมได้หมดเลยครับ <laughs> ผมได้หมดทุกรุ่นเลยครับ แต่ถ้าให้ดีผมก็ผมก็ว่าจะซื้อ iPad เอาไว้เรียน เอาไว้เรียนครับจะซื้อ iPad ไว้เรียนอยู่ครับ
สูงฉันหยุดฉันหยุดหยุดฉัน
iPhone iPhone
หยุดฉันตื่นฉันมีฉันตื่น
iPhone เจ็ดพอนี้ได้ครับ
ฉัน
อยากเกรงใจนามสกุลหน่อยอยากเกรงใจนามสกุลหน่อยครับตอนนี้ใช้รุ่นอะไรใช้สิบเอ็ดธรรมดาเลยครับ
เย้สิบเอ็ดธรรมดา ผมใช้สิบสี่ครับมีอะไรบ้างครับ
ครับพี่ยาพี่ใช้สิบสี่ไง
คนที่บางนักสู้บาง
ผมก็ใช้สิบเอ็ดเนี่ย
ที่เธอจะ
สิบห้าโปรไอ้ยักษ์ใช้สิบห้าโปรเขาบอก ปีใหม่ได้กลับบ้านไหมพี่ได้กลับครับขอบคุณหัวใจครับขอบคุณของขวัญครับขอบคุณของขวัญทุกคนครับ พี่พีครับ สี่ทุ่มแล้ว อีกห้าทีโอ้ขอบคุณดอกกุหลาบจาก พี่อะไร พี่อะไรพี่เด่นพี่เด่น <laughs> ผมลืม ขอบคุณครับขอบคุณขอครับ
ไอ้เหี้ยกูจะโดนดราม่าไหมเนี่ย
คุยกับใครหน้าจอเนี่ย ไหนผมคุยมั่งดิเผื่อผมจะได้ของขวัญมั่ง ใช่ปะ
ขอเออ ไลฟ์ของตัวเองครับ
ไอ้เหี้ยพี่จะโดนดราม่าไหม
ฮะ
โดนดราม่าไหม
ใคร
เออ
พี่
พี่พีกอะ
โดน
พี่
โดนดราม่าด้วย
ไอ้เหี้ยกูเตะไอ้เหี้ย แล้วมีคนถ่ายพี่มาเหรอ
มีอ่ะ
ไม่รู้
เขาบอกดีผมไม่ได้ตั้งใจผมก็จะเล่นที่บอลแต่น้องมันแหย่ขาพอดีไงแต่ก็จริงน้องมันแหย่ขามาจริง
ก็จริงแต่
เออ
กูกะด้วยไง
กูรู้ว่ามึงจะเคลียร์ไงแต่ก็ เต็มตีนไปงั้น
ไม่เป็นไร มันดังด้วยดราม่าดราม่าคนนี้หรอบ้าเออ
บอกอาจารย์สกุลมายึดโทรศัพท์ยักษ์หน่อย
มาตามผมไลฟ์มั้งครับหมดเวลาของพี่พีกแล้ว
ไอ้แม่ของมึงอะ
ไม่ไร ใครก็คือเดินมาได้คือเมื่อไรนะชินะบะ ไม่เห็นมีใครพิมพ์มั่งเลยอะ พิมพ์มาหน่อยดิครับ โอ้ยเฮ้ยไม่หาดี อืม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 
พี่เดินทางกี่โมงไม่รู้ครับ
ขี้เหรอ
ดื้อสุดๆใช่ครับน้องผมดื้อมาก
โอ้ทีนี้พิมพ์มา
ยักษ์ดื้อไหมดื้อ
เบม กระจากอะ
ทุกคนผมจะไปแล้วนะ รักหมอนทองทุกคนจ้าขอบคุณครับ พี่ผมไปแล้วเดี๋ยวผมไปกินข้าวอยู่
มามาดูช่องผมครับมาดูช่องผม
ไปดูช่องอยากได้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคน